นะเอ่อไพ่แบบนี้มันหมายถึงเงินก้อน บางคนเงินมรดก แต่ใครที่ไม่ได้มีมรดกหมายถึงโชคใหญ่ ใครที่ไม่ได้เสี่ยงโชคหมายถึงต้องระวังสัตว์เลี้ยงหมาแมวจะป่วย อืม งานออนไลน์ปังค่ะสัปดาห์นี้ ชาวราศีเมษตัวคุณเนี่ยมีชื่อเสียงเพิ่มขึ้นในแวดวงการทำงาน สัปดาห์นี้เมษยังดีเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนหรือการหาวิชาความรู้ด้วย ในอาชีพหรือในแขนงที่คุณต้องการ รอถูกหวย โอ้ย มาดูเกี่ยวกับเรื่องของ <coughs> บางคนจะได้บริวารใหม่นะช่วงนี้แลลูกขยันมากเป็นพิเศษไหม อ่าช่วงนี้ลูกใครเรียนจบอะไรหางานแปลว่าเขาจะได้งาน กำลังจะสอบตำรวจขอให้ได้ ในเรื่องของการสอบมีโอกาสได้หรือมีโอกาสติดสูงมาก อ่า สัปดาห์นี้ใครค้าใครขายใครทำงานอะไรก็แล้วแต่ จะบอกว่ายิ่งทำเยอะยิ่งค้าขายยิ่งคุยกับลูกค้ายิ่งติดต่อยิ่งได้เงิน อยากได้งานใหม่มีโอกาส การสอบมีโอกาส อืมนะคะ <coughs> มาดูเกี่ยวกับเรื่องของความรัก คนโสดจะบอกว่าบางครั้งเนี่ยคนที่เข้ามาอาจจะยังไม่ถูกใจ